ไปกันต่อครับคุณดู โอ้โห ไม่ไหวว่ะโคตรเกรียนเลยปืนเนี่ย ไปครับไปครับ โอเคโอ้ โว้ สวัสดีครับคุณดูสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ เฮ้ยชนะ ชนะเว้ย ชนะครับสวัสดีคนดูทุกคนครับสวัสดีครับ เออ สวัสดีทุกคนครับ เที่ยวไป มาครับพิมพ์คุยกันได้ครับพิมพ์คุยกันได้นะ พิมพ์คุยกันได้ครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อเหนือนะผมชื่อเหนือครับยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับครับผมสวัสดีทุกคนนะครับเม้นคุยกันได้นะ คอมเมนต์คุยกันได้ครับ คอมเมนต์คุยกันได้นะฝากกดติดตามหน่อยเป็นกำลังใจให้กันครับผม เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะโอเค โอ้ย โอ้โหไม่รู้ตัว อันนี้ไม่รู้ตัวนะคุณดูนะ อันนี้พี่ไม่รู้ตัวว่ะ อันนี้มาตุยไม่รู้ตัวเลยเนี่ย คนดูใหม่ครับชับโอมครับยินดีต้อนรับครับพี่ โอ้ย ยินดีต้อนรับครับพี่คุณสารินีสวัสดีครับ โอ้โหพี่โดนโปน้องพี่โดนโป พี่โดนโปเนี่ย ไปต่อครับไปต่อ เออ โอ้ ตายช่วยไอ้มันไม่มีคนมาช่วยเลยมันเนี่ย โอ้ยปืนหมดแม็ก สวยสวย สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับผม ว้าว ช่วยด้วย สวัสดีครับสติกเกอร์แลนด์สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับพี่ยินดีต้อนรับครับผม โอเคครับพี่ ยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับนะโอ้ โอ้ ตายไม่หยุดเลยน้อง โอเค โอเค ไปครับ โอ้มันตายอีกแล้วเนี่ยโอ้ตาย เครียดเลยว่ะ พี่เบาเสียงเกมก่อนเกมดังมากเลย ไปครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับฝากกดไลค์ให้หน่อยครับ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะเฮ้ย ยินดีต้อนรับครับผม ไม่ได้เล่นนานนะเล่นอ่อนเลยเนี่ย ฝากกดไลค์หน่อยนะครับนะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ที่มาอะไรเอ้ยอะไรนะ ถ่ายคอมเหรอถ่ายทำไมอ่ะพี่เพิ่งเห็นคอมเมนต์พี่ขอโทษนะเดี๋ยวค่อยแอดพี่เหรอเอ็งเห็นชื่อพี่เปล่า พี่เพิ่งเห็นคอมเมนต์พี่ขอโทษพี่ขอโทษนะ โอ้มันไม่ตายเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย งงนะ โอ้โห พี่โดนโปน้อง ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยครับ โอเค พี่แอดผมด้วยได้ไหม ได้สิ ได้น้องได้ได้ได้ ได้สิ โอ้ พี่ชื่อนี้นะแอดมา นี่เองแอดชื่อนี้มา Phantom Force ครับพี่ Phantom Force ครับ ว้าย เว้ย ไปครับ ดาบเขมร นี่ดาบเขมรน้องดาบเขมรนี่นี่นี่ ดาบเขมรเนี่ย เองระวังตัวไว้ให้ดีน้อง พี่มีดาบเขมรนะเองระวังตัวไว้ คนนะนั่น เองระวังแอดไปไม่ได้ต้องรอแม่มาวันเสาร์อ๋อเหรอ โอเคโอเคติดตามพี่ไว้นะเว้ยเดี๋ยวน้องจะได้มาเล่นกับพี่อีกโอเคป่ะเดี๋ยวน้องจะได้มาเล่นกับพี่ เอาพวกเดียวกัน โอเคสวัสดีทุกคนนะครับโอ้ตายเลยโอ้ของจะสวัสดีพวกเองนะพี่ตายเลยเนี่ย พี่ตายกี่ตัวแล้วเนี่ยโอ้ตาย9ฆ่า6โคตรน้อยเลยอ่ะ โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวพี่ขอลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวพี่จะมาอีกนะครับ